ให้เอายาให้มาเอายาที่นี่
ใคร
หมอบอกเปล่าคะ
ไม่ได้พูดเลย
เอาหมอพูดที่เดินที่ไปยืนกันสองคนไง
ไม่ใช่หมอคนนี้หรือหมอคนไหนที่พูดอ่ะ
ก็หมอสถาพรแหละ
พูดว่าไม่ต้องลอก
ไม่ต้องลอก
พูดที่ไหน
พูดที่โรงพยาบาล
จะพูดได้ยังไงหมอไม่มีไม่ได้ไป
หมอมีคนเดียวน่ะ
ก็หมอนัดป้าผ่าตัดแล้วหมอจะไปบอกให้ว่าไม่ต้องลอกได้ยังไงล่ะ
ผ่านัดลอกตาใช่ไหมคะหมอ
ก็หมอบอกให้เอายาที่คลินิกนี่
เออฮะ
ให้มาเอายาที่คลินิกเนี่ยวันนั้นหมอ บอกวันที่ไป
หมอเขานัดลอกตา
ตรวจเลย
นัดลอกตาไงก็นัดป้านัดลอกตา นัดป้าลอกตาแล้วจะบอกว่าไม่ต้องลอกได้ยังไง หมอยังจำได้ว่าป้าไปตรวจวันนั้นไปตรวจ
วันนั้นไปแต่หมอบอกให้มาเอายาที่คลินิก
หมอยัง บ่นหรือว่าเนี่ยถ้าสมัยก่อนนะทำผ่าตัดสมัยก่อนนะจะผ่าไม่ยากหมอพูดงี้ใช่ไหม ที่ว่าถ้าทำเมื่อสมัยก่อนนะจะผ่าไม่ยากแต่มาป้ามาทำ เมื่อตอนที่มันเป็นมากแล้วเนี่ยมันจะลอกยากหน่อย
เนี่ย
แต่ที่ไปโรงพยาบาลบอกไม่ต้องมาเอายาคลินิกที่นี่ที่คลินิกหมอนี่ยาเม็ดกับยาน้ำหยอดตาที่ไปหยอดเขาแล้วนะหยอดดีด้วย
ไม่ใช่ก็คืออันนั้นหมายความว่าอย่างนี้หมายความว่าป้าบอกหมอว่ากินยาแล้วดีอะไรเนี่ยหมอก็บอกว่าไอยาตัวนั้นที่โรงพยาบาลไม่มี
เออ เอาให้มาเอาที่นี่
ยา ให้มาเอาที่นี่อันนั้นถูกต้องแล้วก็คือ
เออ เอาที่นี่
ถ้าจะกินต่อคือมาเอาที่นี่เพราะว่ายาโรงพยาบาลไม่มีแต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าลอกหรือไม่ลอกนะ
ใช่ พอ เขาก็ไม่ได้ว่าลอกว่าไม่ต้องลอก
เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยมันไม่ได้ทำให้ตามองเห็น ไม่ได้ทำให้ตามันหายจากเหมือนผมงอกอ่ะมันไม่มียาอะไรที่กินแล้วทำให้กลับมาดำได้มันไม่มีทำให้รู้สึกว่ามันบำรุงตามันทำให้รู้สึกว่าเหมือนแจ่มใสขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้มันหายแค่นั้นเอง
แต่ว่าให้มาเอายาไม่ต้อง ลอกที่บอกให้เอายา
ไม่หมอเดี๋ยวเราฟังคุณหมอว่าคุณหมอจะดำเนินการ
ก็ให้มาเอายานี่หมายถึงว่าป้าบอกว่ากินแล้วดีก็มาเอายาไปกินต่อได้แต่ที่โรงพยาบาลไม่มีก็ต้องมาเอาที่คลินิกหมายถึงยาตัวเนี้ยไอ้วิตามินตัวเนี้ย
ให้มาเอายาเนี่ยป้าบอกเอายาเนี่ย
นะ มาเอากินแต่ไม่ได้หมายความว่ามาเอาวิตามินไปกินแล้วไม่ต้องลอกไม่ใช่เพราะว่าถึงกินยังไงก็ไม่ได้ทำให้หาย ไม่ได้ทำให้ชัดขึ้นอ่ะป้าลองปิดตาข้างซ้ายดิ ป้าลองปิดตาข้างซ้ายแล้วป้ามองไปเลขเนี่ยมองไปที่กระจก
ฟาง
มองกระจก
มองไปกระจกเนี่ย ป้าปิดตาข้างซ้าย
ปิดกระจกนู่นไงแม่
เอากระจกข้างหน้าอ่ะป้าลองปิดตาแล้วมองเห็นป้า
ก็ ฟางนิดนิดฟางนิดจะ
อ่านเลข ป้าอ่านเลขอะไรได้บ้างอ่ะป้า
มองเห็นแล้ว
นู่นกระจกกระจก
อ่านเลขอะไรได้บ้างอ่ะปิดตา แล้วอ่านเลขอะไรได้บ้างอ่ะ
ที่กระจกกับแม่ที่กระจก
ที่กระจกอ่ะ
มองฟางไม่รู้ว่าเลขอะไรแต่พอได้มองเห็น
ก็ใช่ไง ก็เนี่ยมันฟางอย่างนี้ไงถึงได้ว่าไปลอกไงถึงได้บอกว่าให้ไปลอกเพราะว่า ถ้าฟางขนาดนี้แสดงว่ามันเป็นเยอะแล้วมันต้องใช้วิธีลอก
ไม่เห็นเยอะแต่ด้านนี้มองเห็นถ้ามอง
คุณหมอ
มัน
นี้
คุณหมอ
เห็นเพราะว่าป้ามองด้วยตาซ้าย ป้าปิดตาขวาป้าเอามือปิดตาขวาอันนี้พอเห็นไหม
โอ้ยเห็น
เห็นเลขอะไรบ้าง
เลขแต่ไม่ใช่เห็นตัวหนังสือนะนั่นน่ะเห็น
บนสุดเลขอะไร
เลข3
แล้วลงมา
เลข
แล้วลงมา
เลขอะไรวะเลข
เลขสามแล้วลงมาสองตัวรู้ไหมที่มีสองตัว
สองสองตัว
สองตัวเลขอะไร
เลขสอง
แล้วเลขอะไรอีก
แม่
ป้าเห็นแค่เลขสามตัวเดียวที่อ่านถูกอ่ะ ก็เหมือนครั้งที่แล้วก็คือว่า
เที่ยงมันเห็นมันโอ้
ที่เห็นนี่มันเห็นจากตาซ้ายมันอ่านแค่เลขสามตัวเดียวแต่ถ้าป้าปิดตาซ้ายเมื่อไหร่อ่ะป้าปิดตาซ้าย อ่ะป้าปิดตาซ้ายปั๊บเดี๋ยวป้าจะไม่เห็นเพราะข้างขวานะมันเป็นเยอะ
มันมองตรงกลางมองมัวมัวหน่อยอ่ะ
ไม่ใช่มัวหน่อยมันมัวเยอะเขาเรียกว่ามัวเยอะไม่ได้เรียกว่ามัวหน่อย
แต่ไม่
อย่างนี้จะเรียกมัวหน่อยหรือเรียกมัวเยอะ
หมอ
<laughs>
คุณหมอสถาพรที่แม่เชื่อถือไงที่แม่บอกมาตลอดให้ลูกให้หลานมาเนี่ยคุณหมอทำเองเพียงแต่บางสิ่งบางอย่างคุณหมอ
อืม อืม
ไอ้ที่ไม่จำเป็นคุณหมอให้พยาบาลทำ
อืม
แม่เข้าใจไหมคะ
ตอนผ่าตัดหมอเป็นไอตอนลอกอะหมอเป็นคนลอกให้
ไม่ได้ผ่า
พยาบาลลอกไม่ได้ต้องหมอเป็นคนลอก
อืม หมอเป็นคนทำ
นะ ก็ที่เรานัดกันไว้เนี่ย ก็คือเราจะให้ไปอยู่โรงพยาบาล ก็คือไม่ใช่อยู่โรงพยาบาลแล้วด้วยนะเมื่อกี้ลองโทรคุยกับพยาบาลดูแล้วเนี่ย
ไม่ได้นั่น ไม่ได้อยู่
โทรคุยกับโรงพยาบาลแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปนอนก่อน
ไม่นอน
ไปเช้าวันนั้นเลยเช้า
ค่ะเช้าพฤหัส
วันพฤหัส แล้วก็ทำวันนั้นเลยทำตอนบ่าย
แล้วก็กลับบ้านวันพฤหัส
นะอืม
แต่ว่า
คุณหมอเลือกวันให้แล้วเห็นไหม
อ่านะ
พฤหัสแม่ชอบทำนู่นทำนี่ว่าเป็นวันดีมงคลไงคุณหมอ
อืม อืม
อันนี้วันนั้นนะที่ไปที่หมอตรวจให้แม่อยู่ข้างนอก
ก็เลยเลือกวันพฤหัสให้ ก็คุณหมอคนเดียวนี่แหละ
ก็คนเดียวกันนี่แหละแล้วบอกว่าป้ามาเอายาที่คลินิกนะเอายาน้ำกับยาเม็ดแต่นี่พอดี
ก็ใช่ไงก็คื
มีเรื่อง
หลังจากลอกแล้วไง
อว่ายาทั้งหยอดทั้งยาหยอดทั้งยาไอวิตามินที่ป้ากินเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยที่โรงพยาบาลไม่มี แต่ว่าไม่ได้ทำให้ป้าหายนะมันทำให้แค่ป้ารู้สึกว่าเออมันดีขึ้นหน่อย มันแจ่มใสขึ้นหน่อยไม่ได้ทำให้หาย อย่างที่บอกอะเหมือนป้ามีอายุแล้วเนี่ย ไปหายาอะไรที่กินให้กลับมาสาวเหมือนลูกไม่ได้มันไม่มียาแบบนั้น
ใช่แต่ว่ามันเนี่ยมองนะเห็นไหมเลขสามเลขไทยมองเห็นหมด
เลขเห็นเลขสามก็ป้าเห็นจากตาซ้ายไง
แล้วก็
แล้วที่เราจะทำเนี่ยที่จะลอกคือลอกตาขวา ก็ป้าลองปิดตาซ้ายดิเมื่อกี้หมอให้ทำตั้งหลายรอบแล้วป้าปิดทีไรป้าก็มองไม่เห็นแล้วป้ายังจะบอกว่ามองเห็นได้ยังไงพี่หมอป้ามองเห็นมันมองเห็นจากตาซ้าย เออเข้าใจป้า ตาขวาป้าเนี่ยเป็นเยอะ
ก็ต้อง 84 85 แล้ว
คุณหมออยากจะทำให้รักษาแม่ดีแล้วนะแม่นะ ลอกเองไม่ได้ผ่า
เอายาไปกินอ่ะไม่อยากแล้วเดี๋ยวก็ตายอยู่กี่ปี30 ปีก็ตายไม่เดือดร้อนหรอก
เพราะว่ามันมีแบบคนอย่างป้าเนี่ยหลายคนที่แบบว่า ไม่อยากทำไม่อยากทำพอถึงเวลาแล้วเนี่ยพอ